เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังของดิฉันแต่คุณนายมดแดงก็คือเป็นใบ้นะพูดไม่ได้ทำภาษามือได้อย่างเดียว
โชว์ชูสัญลักษณ์ I love you สิ
เขาถามชื่อเราเราก็บอกว่าบลอสซัมเขาก็โอ้ ว้าว วิถีอินฟลูเอนเซอร์
กินไอติมฟินฟินกับคนที่เรารัก
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่หรือปะสองทุ่ม แต่อากาศยังแบบ
แดดยังไม่หมดเลยสองทุ่ม
แดดยังไม่หมดเลย ก็ฉันก็ว่าทำไมเสื้อสวยจังออกมันคือ House of ซี ดี ทุกคน คือใส่แล้วมันเอวสับจริงๆทุกคนมันสับแบบ สับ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 อะเวอร์มากเพิ่งเคยซื้อเสื้อแพงที่สุดในชีวิตอะวันเนี้ย สวัสดีค่ะทุกคนคุณกับช่อง Ladyblossom นะคะ และตอนนี้เป็น อี พี ใหม่นะทุกคนเราอยู่ที่ Santa Monica ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ลมแรงมากๆ ลมแรงแบบแรงมากๆนะคะ เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังของดิฉัน จะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะ สวยมากทุกคนคือสวยมากเป็นสวนสนุกท่ามกลางแบบ อยู่ตรงทะเลเลยอ่ะทุกคน แล้วคือข้างหลังก็ชิลแล้วตรงแบบข้างทางอะไรอย่างเงี้ย มีร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เราอ่ะเลือกที่จะมาทำคอนเทนต์ที่ทะเลดีกว่า เพราะว่าร้านอาหารแบบนั้นน่ะ เรากินบ่อยแล้วนะคะที่ไทย เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ครับ ดีครับ ดีใจมากที่พาคนที่รัก มาร่วม
<laughs> แต่คุณนายมดแดงก็คือเป็นใบ้นะพูดไม่ได้ทำภาษามือได้อย่างเดียว
โชว์ชูสัญลักษณ์ I love you สิ
เออ ฟ้าเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างซันต้าอเมริกา
โอ้ดีเลยเนี่ยอากาศดีมากเลยเนี่ย
กี่องศามันเนี่ย
อยาก อยากจะอยู่เนี่ยไม่อยากกลับเมืองไทยแล้ว โอเคอะ
โดดเหรอ เดี๋ยวค่อยมาใหม่เรื่อยๆได้นะคะ
แต่ครั้งหน้าขอ business class นะครับ
ครั้งหน้าเป็น first class ค่ะการบินไทยเข้าได้นะคะ เมื่อกี้ก็คือเขาถามชื่อเราเราก็บอกว่าบลอสซัมเขาก็โอ้ ว้าว
กินไอติมฟินฟินกินไอติมฟินฟินกับคนที่เรารัก
ทุกคนหาดข้างล่างสวยมากเลยอะแสงกำลังดีเลยอะคือโชคดีมากนะคะ เมื่อกี้คือมีน้องมา work เนาะ and travel เราก็เลยให้เขาถ่ายรูปให้ แล้วน้องน่ารักมาก ยืนรอจนกว่าเราจะถ่ายเสร็จเลยอะรถเวอร์วิถี อินฟลูเอนเซอร์ ตัวพ่อ อันนี้ทุกคนเนี่ย เขามีแบบอะไรนะ ให้โหนใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยู่เกิน
นานเกินได้รางวัล
ถ้าอยู่นานเกินที่เขากำหนดอ่ะ ก็จะได้รางวัลทุกคนเป็นตุ๊กตาตุ๊กตา
ส่วนใหญ่ไม่ถึงนาที
ผู้หญิงอะไม่ค่อยถึงเนี่ยลองดูดิคนนี้จะถึงไหม ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่หรือปะสองทุ่ม สองทุ่ม แต่ว่าอากาศยังแบบ
แดดยังไม่หมดเลย
แดดยังไม่หมดเลย โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินมาที่ชายหาด feel แบบว่าไอเนี่ย หนังพวกหนังฉลามอ่ะ
จอ
อุ๊ย
จอ
สวยมากข้างหลังอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เสร็จแล้วสำหรับวันนี้สนุกไหม
สนุกมากครับวันนี้
สนุกมากเหรอ
สนุกมากแต่ไม่เท่ากับมีความสุขมากกว่า
เอ้ย
Superlative Level
มือขาดไปหมดแล้วเนี่ย คมเกิน อ่ะ ไปไหนต่อรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราก็อาจจะกลับดิกซี่หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ใช่เขาจะไปมอไม่ใช่เหรอ
ไม่อย่าบอกเขาสิครับเราจะไปพักที่เบลลี่ฮิลนะครับ
อ่ะให้มูพูดมั่วหมดเลย อ่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะก็คือถึงห้องแล้ว เมื่อกี้เสียค่าอ่า Uber ไม่ใช่ไม่ใช่ Uber สิ เป็นอีกแอปหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้กด Uber แล้ว สี่สิบ เหรียญทุกคน สี่ สามสิบสอง น่าจะประมาณพันสามเลยอ่ะ เออ มันแพงเกินก็เลยเรียกอีกแอปหนึ่งชื่อแอปอะไรก็ไม่รู้นะคะ วันนี้อยากจะบอกนะว่าการมามาอเมริกาครั้งเนี้ยรู้สึกแบบประทับใจหลายหลายอย่างมาก เสียดายอย่างหนึ่งคือไม่ได้เล่นเครื่องเล่น ก็คือว่า Pacific อะไรสักอย่างนั่นแหละ เพราะว่าอยากเล่นอยากอยากเล่นรถไฟเหาะเพราะมันสวยมากทุกคน คือเป็นรถไฟเหาะที่แบบมันเห็นทะเลอ่ะ ให้คะแนน Santa Monica ได้แบบ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยคือสูงมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันที่เท่าไหร่แล้ว ก็ไม่รู้ไม่ได้นับนะคะ อ่ะ plan วันนี้นะ เราจะไป outlet กัน คาดว่าวันนี้จะอยู่ใน อี พี ที่สองนะคะ คือ Santa Monica แล้วก็เป็น outlet ที่นี่คือ Citadel นะ ห่างจากตรงนี้ประมาณแค่แบบประมาณ สิบ นาทีอะไรไม่เกินนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือป๊ากับม้าหิวก็เลยจะพาไปกินอ่าร้านอาหารข้างหน้า ซึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่เป็นร้านข้าวมันไก่เฮงเฮงซึ่งที่ไทยก็มีนะเฮงเฮงรู้สึกอ่ะเดี๋ยวไปกินดูว่าข้าวมันไก่ที่เนี่ยจะอร่อยเหมือนที่ไทยไหมตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงละเออแดดแรงนะวันนี้ นี่ทุกคนเฮงเฮง Chicken Rice นะคะข้าวมันไก่รู้สึกไงคะวันที่สี่ละ อยู่ได้อยู่เป็นยังปล่อยให้อยู่คนเดียวอยู่ได้ปะ
โอ้ยสบายนี่มาเป็นครั้งที่สองแล้ว
สิบหกปีที่แล้ว
สิบหกปี แห่งความหลัง
ทำไมอ่ะ
บ้านมันสกปรกอะสกปรกมากกว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนสะอาดกว่านี้
ไม่ได้ bias หรืออะไรนะ แต่แบบรู้สึกว่าแบบ
เหมือนคนเมายา
ตอนกลางคืนมันน่ากลัวจริงๆ แต่ว่าทุกที่อ่ะ พวก department store พวก venue อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดจากับเราดีมาก เขาบริการดีมากๆ แค่เราทำหน้าสงสัยนิดนึงอะเขาก็ถามแล้วว่าเออ how you doing ก็คือแบบคุณโอเคไหมคุณคุณสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครจะมานะคะ ก็เที่ยวตอนกลางวันให้เสร็จไปเลยเนาะ ส่วนตอนดึกก็คือ เอ่ออย่าออก ไม่อย่าออกมาดีกว่า เพราะว่ามันมันค่อนข้างน่ากลัวอยู่ทุกคนอ่ะคุณพ่อกินน้ำส้มขนม
ไหนดูสิ ว่ารสชาติเป็นยังไง
เฮ้ยเอามาใกล้ๆเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกดื้อแล้วหนึ่ง
อืมหอมหอมนะ
อร่อยไหม
หอมมากเลย
หอมมากเหรอ อืม อร่อยไหมอร่อยเฮ้ยยังไม่ได้กินเลย
ไม่กินแล้วเมื่อกี้
อินฟลูเอนเซอร์มาเหรอ อาหารจานใหญ่โคตรเทียบกับมือดิ คือมือฉันใหญ่ที่สุดในโลกแล้วอะ ใหญ่ไปปะ ใหญ่ไปปะเทียบกับ ไอโฟน อะ คือไก่อ่ะมันมีความอร่อยนะทุกคนแต่มันมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแห้ง แห้งนิดนึงถ้าเทียบกับ เอ่อมนเทียนอ่ะมนเทียนคือละลายในปากรสเกินอันนี้มีความแห้งแต่อร่อยแค่พอได้เคี้ยวอร่อย อร่อยอร่อย ค่าเสียหายวันนี้นะคะ เขารวมแค่ tax นะ แต่เรามันยังไม่มี service charge นะคะทุกคน อ่ะทุกคนคะ ตอนนี้คือแผนเปลี่ยนนิดหน่อยนะ เราจะเอ่อเปลี่ยนไปที่ The Grove แทนนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องไทยยังไม่ตื่น เพราะฉะนั้นอ่ะไอการที่จะไป Citadel อ่ะ outlet อ่ะ ราคามันค่อนข้างที่จะสูงเลยแบบพันกว่าบาทอ่ะทุกคน ในการแบบนั่ง Uber ไปอ่ะ นี่ว่ามันสูงเกินไป เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้น้องแบบมารับไปดีกว่านะคะ เราก็จะไปรอที่ The Grove ก่อน ตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่ The Grove ไม่รู้ว่าแบบเป็นคล้ายๆกับเอ่อที่บ้านเราหรือเปล่าที่แบบ The Mall กับ เอ็ม ควอเทีย อะไรอย่างเงี้ย เป็นที่เดียวกันเวอร์มาก Nordstrom วิเข้ามาคือหอมเลยอ่ะ ป้าใหญ่มาก อันนี้ก็คือ Zara นะ อันนี้ก็คือ Zara นะ แล้วอันนั้นอีกข้างหน้าอีก อ่ะ ไปดูกันว่า Zara ที่นี่เวอร์ปะก็ฉันก็ว่าทำไมเสื้อสวยจังอ๋อมันคือ House of ซี ดี ทุกคน ที่เขาไปปล่อยเช่าแพงๆอ่ะ อุ๊ย อยากได้ตัวหนึ่งอ่ะ อยากได้แค่ตัวเดียวอ่ะ ระหว่างตัวนี้นะคะกับอีกตัวหนึ่ง ให้คนโหวตดีกว่า แรงมากเมื่อกี้ก็คือตั้งถามไปใช่ปะ แต่ลืมไปว่าที่ไทยอ่ะตีห้า ลืมตื่นมาตอบพี่มึง ก็เอาเป็นว่าจะเลือกตามที่ฉันชอบเลยละกัน คือน้องเหลืองนะคะ คือใส่แล้วมันเอวสับจริงๆทุกคนมันสับแบบ สับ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 อะเวอร์มาก เพิ่งเคยซื้อเสื้อแพงที่สุดในชีวิตอะวันเนี้ย ฉันเพิ่งเคยซื้อเสื้อราคาเนี้ยทุกคน จะหาว่าฉันแบบเออ แบบ <laughs> อาชีพโกแล้วเนาะซื้อเสื้อแพงที่สุดในชีวิต แปดพันแปดร้อย บาท บรรยากาศดีมากมากๆถึงมากสุด อีดอกสีปากแก้มน่ารักมากเปิดซื้อดีวะทุกคนเราโดนตกด้วยสิ่งเนี้ย มันคือสีหน้าแก้มอ่ะ น่ารักมาก โอ๊ยไม่กล้าซื้ออะไรแล้วเนี่ยช็อปมันก็ช็อปสนุกนะ แต่พอมาคิดเป็นเงินไทยแล้วมันเครียดอ่ะอ่ะทุกคนคะตอนนี้บซก็ช็อปเสร็จแล้วนะ ที่นี่ดีมากมันมีแบบสนามหญ้าทุกคนให้แบบได้นั่งชิลรถมาก แล้วตอนนี้กำลังจะมีดนตรี เราจะรอฟังดนตรีเล่นสดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับที่พักนะคะแล้วตรงนี้ใครจะทำอะไรก็ได้เลยนะ
ก็เอาหมามาเล่นจะดูดบุหรี่จะเดทกันจะจูบกันก็คือได้หมด
Freedom ปะ
freedom อิสระที่นี่
ไม่มีใครสนใจกัน
อ่าไม่มีใครสนใจใคร
ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิต
เออ
มีใครมีความสุขยังไงก็ทำอย่างนั้น ไม่เหมือนบ้านเราที่แบบทำอะไรนิดหน่อยคนก็แบบมองเข้าใจปะ
ใช่ใช่ไม่มีใคร
เออใช่
อ่าใครอยากทำอะไรก็ทำ freedom
ถูก
How's everybody doing out there? Let me hear you.
Oh my god น่ารักมาก
บอสมาป้าช่วยถึง
น่ารักมาก แล้วเราก็กลับมาที่พักอีกแล้วนะคะทุกคน นี่ชอบอ่ะ นี่ชอบไวแบบ ห้างของเขามากๆอ่ะ เพราะว่ามันดูแบบมีทั้งแบบโซนปิกนิก มี และที่ชอบที่สุดเลยนะแล้วฉันก็อาจจะอินไม่แหละว่าฉันเลี้ยงหมา รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เห็นการเอาหมาไปได้ทุกที่อ่ะ แต่ว่าน้องบอกว่าหมาทุกตัวนะคะ ต้องมีแบบ license หรือว่าต้องมีใบรับรองอ่ะในการเลี้ยง เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เขาจะเอาไปที่นั่นที่นี่ได้อ่ะ หมาน่าจะต้องผ่านการฝึกระดับหนึ่งเพราะไม่มีการเห่าเสียงดังเลย แล้วก็ไม่มีการฉี่แบบไม่เป็นที่เป็นทาง โอเค ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปไหนอีกเดี๋ยวว่ากัน